ว่า สิ่งที่เจอก็คือในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ย คนใช้ทาง เคยชินกับความสะดวกสบายรถน้อยวิ่งไปทางไหนก็สะดวกอะไรก็สะดวกเชื่อว่าถ้าพวกเราร่วมมือกันจริงจังแล้วเนี่ย ปัญหาหนักที่เราจะเจอก็คงจะเกิดปัญหาอุบัติเหตุขึ้นมา มันก็เกิดปัญหาการแต่สิ่งที่ตามมาก็คือ <coughs> ความเคยชินหนึ่งนะครับที่มาช่วยที่มายืนที่มาแก้ปัญหาร่วมด้วยกับเราแต่ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ก็เลยให้ทุกบก.นะครับไประดมอาสาสมัคร เข้ามา และ มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องเข้ามาแก้ไขนะครับ
ในของสายงานจราจรทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลแตกต่างกันนะครับบางท่านก็ไม่มีงานทำบางท่านก็มีงานทำแต่ปลีกเวลาว่างมานะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นะครับ 40% นั่นเองนะครับ มีใครเป็นพนักงานโรงงานครับอยู่โรงงานนี้นะครับโรงงาน ขอบคุณครับท่านวิทยากรเห็นแล้วว่านะครับจิตอาสาไม่ได้เกิดได้เฉพาะอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับทุกคนมีส่วนร่วมทั้งนั้นนะครับ